สุดเจ๋งเครื่องผลิตน้ำจากอากาศได้วันละ หนึ่งร้อย แกลลอน บริษัท Genesis System นะครับได้เปิดตัวอุปกรณ์สำหรับผลิตน้ำจากอากาศ ชื่อว่า ดับเบิลยู ซี หนึ่งร้อย Water Cube นะครับในงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา จุดเด่นคือมันสามารถผลิตน้ำจากอากาศบางๆเนี่ยได้มากถึงวันละ หนึ่งร้อย แกลลอนเลยทีเดียว จริงๆ มีคนเคยสร้างอุปกรณ์สำหรับผลิตน้ำจากอากาศมามากพอสมควรแล้วนะครับ แต่การผลิตน้ำได้มากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับความชื้นในอากาศ แต่สำหรับ Water Cube นะครับมันถึงขั้นสามารถสร้างน้ำจากสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งได้เลยทีเดียวครับ Water Cube นะครับเหมาะกับการใช้งานในสภาพภูมิประเทศที่ขาดแคลนน้ำอย่างประเทศที่อยู่ใกล้ทะเลทรายหรือไม่ก็พื้นที่ที่มีฝนตกน้อยครับซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำได้อย่างมากครับเทคโนโลยีภายในตัวเครื่องนะครับประกอบไปด้วยตัวดูดความชื้นนะครับใช้หลักการในการดูดความชื้นจากอากาศด้วยตัวดูดความชื้นแบบคริสตัลนะครับอันต่อมาคือเครื่องกรองนะครับใช้เครื่องกรองแบบ ห้า ขั้นตอน ซึ่งจะสามารถกรองเอาสิ่งปนเปื้อนในอากาศออกไปได้นะครับเช่นฝุ่นละอองแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสครับส่วนที่สามนะครับคือส่วนการผลิตน้ำใช้หลักการควบแน่นไอน้ำในอากาศให้เป็นน้ำบริสุทธิ์ครับการทำงานของ ดับเบิลยู ซี หนึ่งร้อย Water Cube นะครับเริ่มต้นจากตัวดูดความชื้นเนี่ยจะดูดความชื้นจากอากาศนะครับและถูกส่งผ่านเครื่องกรองเพื่อเอาสิ่งปนเปื้อนออกนะครับจากนั้นนะครับความชื้นที่สะอาดแล้วเนี่ยจะถูกส่งผ่านส่วนผลิตน้ำเพื่อควบแน่นให้เป็นน้ำบริสุทธิ์ครับน้ำบริสุทธิ์ที่ได้เนี่ยก็จะผ่านการฆ่าเชื้อด้วยรังสี ยู วี ก่อนจะปล่อยออกมาให้ดื่มได้ครับหากใครสนใจนะครับมันมีราคาประมาณ สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่น บาท แต่ใช้กี่ปีมันจะคืนทุนค่าน้ำเนี่ย